สนับสนุนโดย Thermaltake ที ที อี Sport และ Deva Natural
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Complete ที วี ครับ วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วครับ วันนี้ผมมีเมนบอร์ดจากทาง ASRock นะครับ ซึ่งตัวนี้ครับเป็นตัวที่แทบจะรุ่นใหญ่ที่สุดเลยก็ว่าได้ในปัจจุบันของทาง ASRock นะครับ ซึ่งตัวนี้มีนามว่า X เก้าเก้า Gaming ไอ เจ็ด ครับ โดยตัว ASRock เองนะครับ ออกตัวนี้มาเพื่อรองรับกับ ซี พี ยู ใน Socket สองพันสิบเอ็ด ในรุ่นที่ สาม นะครับ หรือว่าเวอร์ชันที่ สาม นั่นเอง ซึ่งตัวนี้มีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือรองรับ ซี พี ยู จากทาง Xeon ด้วยนะครับ สามารถใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ เจ้าตัวนี้ครับ มันมาในซีรีส์ของ Fatal1ty นะครับ หรือว่าซีรีส์ของการเล่นเกมนั่นเอง เพิ่มเสริมเข้าไปอีกนะครับ สามารถเอามาทำงานได้ด้วย แน่นอนว่ารองรับ ซี พี ยู ทาง Xeon ถูกไหม ตัว Xeon เองมันก็เอามาทำงานได้ และฟีเจอร์ของทางตัว ASRock X เก้าเก้า ตัวนี้เนี่ย มันค่อนข้างที่จะมีฟีเจอร์ในการทำงานเยอะเหมือนกันนะครับ โอเค เรามาเริ่มดูทีละส่วนก่อนนะครับ ด้านหน้าครับ X เก้าเก้า เต็มเลย เต็มกล่องเลย ไม่ต้องสืบเลยนะฮะ สีแดง X เก้าเก้า นะครับ ด้านบนก็มีโลโก้ของ Fatal1ty ซีรีส์ของ Fatal1ty นะครับ ของทาง ASRock ก็คือซีรีส์ Gaming นะครับ ก็คือเน้นการทำเน้นเน้นการเล่นเกมไม่ใช่ทำงาน เน้นการเล่นเกมนั่นเองนะครับ แล้วก็มีสเปคที่อัดแน่น ต่อมาครับ ด้านหน้ากล่องครับ ตรงกลางก็เขียนว่า X เก้าเก้า Gaming ไอ เจ็ด นะครับ ส่วนมุมด้านล่างครับ ก็จะบอกถึงการรองรับ Windows สิบ นะครับ มีฟีเจอร์ต่างๆ อย่างชิปเซตของทาง Intel X เก้าเก้า นั่นเอง และอีกหนึ่งจุดเด่นของทาง Fatal1ty นั่นคือ Sound Card on Board ที่มหาเทพมากนะฮะ โดยตัวนี้เขาเลือกใช้ของทาง Creative Sound Blaster นั่นเองนะครับ โอเค ด้านหน้าก็ประมาณนี้ เรามาดูส่วนของด้านหลังกัน ด้านหลังครับ ฟีเจอร์ทีละส่วนเลยนะครับ ด้านบนครับ ฟีเจอร์ของเขานะครับ จะพูดถึงเรื่องของ RAM ในส่วนของ RAM ครับ สามารถรองรับ bus ได้นะครับ สามพันสามร้อย นะครับ ก็เป็น ดี ดี อาร์ สี่ นั่นเองนะฮะ ต่อมาครับในเรื่องของ Wi-Fi มี Wi-Fi ด้วยนะครับ แล้วก็มี เอ็ม ทู เป็น Dual เอ็ม ทู Slot เอ็ม ทู แบบ Dual นั่นเอง ก็คือ สอง ตัวนะครับ ใส่ได้ สอง ตัวนะ ต่อมาครับในส่วนของ slot พี ซี ไอ ครับ จะมี Steel เขาเรียกว่า Steel ก็คือเป็นเหมือนพวก Stainless เป็นพวกอะไรเงี้ยฮะ ครอบไว้อยู่นะครับ ของตัว slot เพื่อกันการแตกหักบิดงอ เวลาเราใช้กราฟิกการ์ดหนักๆ นั่นเองนะครับ หนักๆ ไม่ใช่ว่าเอาไป test แรงๆมาเล่นเกมหนักๆนะ หมายถึงการ์ดมันหนัก น้ำหนักเยอะนะ ต่อมาครับก็เป็น ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง Type A และ Type C นะครับ แล้วก็มี Dual LAN ด้วย ถัดมาตรงนี้ครับเป็นในเรื่องของ Creative Sound Blaster นะครับ ที่ตัวนี้เนี่ยใช้ Sound Card จากทาง Creative เลย On board ไม่ต้องไปซื้อการ์ดแยกนะครับ เสียงก็แน่นอนว่าขึ้นชื่ออยู่แล้ว ถ้าเป็น Sound Card ของทาง Sound Blaster นะครับ ต่อมาด้านล่างครับ ด้านล่างเป็นเรื่องของภาคจ่ายไฟนะฮะ ยังคงเป็นฟีเจอร์นะครับ Super Alloy นะครับของทาง ASRock ซึ่งตัวนี้ครับเขาจะชูโรงไว้ว่าเป็น สิบสอง เฟสดีไซน์นะครับ มีภาคจ่ายไฟ สิบสอง เฟส เป็นในรูปแบบพรีเมียม หกสิบ แอมป์ Power Choke นะฮะ แล้วก็มีในส่วนของ ยู ดี เอ็ม นะครับ เป็นฟีเจอร์ที่เขาเรียกมานะฮะ จะเป็น Ultra Dual N MOSFET นั่นเองนะครับ ส่วนตัวของ Capacitor เขาครับ จะใช้ของทาง Nichicon นะครับ สิบสอง เค Premium Cap นั่นเอง ต่อมาถัดออกมาก็เป็นในเรื่องของซอฟต์แวร์นะครับ Sniper Key ตัวนี้โอ้โหมานานแล้ว สามารถกดปุ่มและใช้งานลากเมาส์ค่า ดี พี ไอ ลดลงอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็สามารถเซตเมาส์ธรรมดาให้เป็นเมาส์ gaming ได้ ต่อมาครับ Gaming Armor ครับ เป็นในเรื่องของภาคจ่ายไฟ ซี พี ยู สล็อตต่างๆนะครับ Audio นะฮะ และส่วนตรงนี้ก็เป็น Water Pump ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นปลั๊กไฟเลี้ยงสำหรับปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำของชุด Water Cooling นั่นเอง เวลาใครใช้ชุดน้ำก็สามารถเอามาเสียบนี้ได้ แล้วก็เข้าไปเซตในส่วนของหน้า BIOS นะครับ เซตอุณหภูมิต่างๆว่า เวลาอุณหภูมิถึงขนาดนี้เราให้มีความแรงของปั๊มระดับนี้ระดับนี้นั่นเองนะฮะ ก็คล้ายๆกับการต่อไฟเลี้ยงให้กับพัดลม ซี พี ยู นั่นเอง ต่อมาเราดูอุปกรณ์ bundle กันครับ นี่ครับอุปกรณ์ bundle นะครับ มีเยอะแยะมากมาย อย่างแรกเลย คู่มือการใช้งานครับ พร้อมแผ่น driver นะครับ ก็ให้มาเหมือนเดิมจำเป็นต้องมี ต่อมาเป็น bridge แข็ง เอส แอล ไอ เป็นแบบ เอช บี Bridge แล้วนะครับ ก็คือใช้กับของทาง NVIDIA นะครับ เอช บี Bridge ใช้กับรุ่นของ Series สิบ นะครับ ต่อมาครับเป็นเสาสัญญาณ Wi-Fi พร้อม Not Screw แล้วก็มีส่วนของ XSplit นะครับ ตัวนี้จะเป็นซอฟต์แวร์สำหรับ stream นั่นเอง หลายคนรู้จักดีอยู่แล้ว Black ไอ โอ Panel นะครับ มีการสกรีนเล่นลายด้วย สายการเชื่อมต่อ SATA นะครับ ให้มา สอง ชุดนะครับ ชุดละ สอง เส้น มีข้องอ เก้าสิบ กับเป็นแบบต่อตรง ต่อมาเป็น Bridge เอส แอล ไอ สาม way นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบเดิมนะครับ เป็นของทาง NVIDIA ก็เป็นสำหรับการ์ดจอรุ่น สิบ ลงมา หรือว่า สิบ ก็ได้แหละ แต่ว่าเขาก็ต่อกัน สอง ตัวเนาะ ตามสเปคที่หลายๆคนรู้แล้วนะฮะ ต่อมาครับ อันนี้ก็เหมือนกัน เขาจะให้มาเป็นแบบ สอง way นะครับ ในการเชื่อมต่อ เอส แอล ไอ นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวเมนบอร์ดกัน มาถึงตัวเมนบอร์ดครับ นี่ ตัวโอ้โหหนัก ตัวเมนบอร์ดมาแบบขนาด เอ ที เอ็กซ์ นะครับ ก็มาแบบใหญ่ๆเลย ตัวส่วนของ พื้น พี ซี บี จะออกแนวเป็นทึบๆหน่อยนะครับ เหมือนดำด้านนั่นเองนะครับ ออกแนวเทาๆ ไม่เข้มมาก แล้วก็โทนสีจะมาคล้ายๆแบบ เงินแดงดำ สามโทนนะฮะ heatsink ด้านบนครับ มาแบบก้อนเดียวเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีส่วนนี้สีแดงที่ตกแต่งเนี่ยจะเป็นพลาสติกนะ ที่เหลือเป็นอลูมิเนียมก้อนใหญ่ๆเลย แล้วก็มีสกรีนคำว่า X เก้าเก้า อยู่ โดยตัวนี้ครับเป็นภาคจ่ายไฟนะครับ ที่ได้พูดไปตรงหลังกล่องนั่นเองนะครับ ตรงนี้เขาก็จะชูโรงเรื่องภาคจ่ายไฟเหมือนกัน นะ ต่อมาครับตัว ซี พี ยู รองรับ Intel Core ไอ เซเว่น นะครับ แล้วก็ Xeon ได้นะครับ ในรูปแบบ X เก้าเก้า ในรุ่นที่ สาม นั่นเองนะครับ ถัดออกมาด้านบนครับ พอร์ตการเชื่อมต่อไฟเลี้ยงใช้ในรูปแบบ แปด pin หนึ่ง ชุด ถัดออกมา นี่ครับ Quad Channel RAM นะครับ มีทั้ง สอง ฝั่ง ฝั่งละ สี่ สล็อตนะครับ ก็ใช้งาน ดี ดี อาร์ สี่ bus สามพันสามร้อย นะครับ ก็สามารถ โอ ซี เพิ่มได้นั่นเอง ก็จะเห็นได้ว่าในส่วนของ cap นะครับ ของทั่วเมนบอร์ดเนี่ยจะเป็นสีทองนะ ดูตัดลูกเล่นได้อย่างดีงามเลยทีเดียว นะ และมีส่วนนี้ด้วย ตรงนี้ครับเป็นปุ่มสวิตช์สำหรับการใช้งานเปิดเครื่องแล้วก็รีเซ็ต ตรงนี้เนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของ Fatal เลยนะ เวลาใช้งานก็จะมีไฟส่องสว่างขึ้นมานะครับ เป็นสีแดง ตามเอกลักษณ์เขา ด้านล่างตรงนี้ครับ จะมีในส่วนของ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะครับ ต่อไปยัง front panel ด้านหน้าให้มา สอง ชุดด้วยนะครับ ด้านบนและด้านล่าง ย้อนกลับมาตรงนี้อีกนิดนึงครับ ส่วนตรงนี้ครับ เล็กๆ ตรงนี้จะเป็นหัวการเชื่อมต่อ พี ดับเบิลยู เอ็ม ของปั๊มน้ำนั่นเองนะฮะ อย่างที่แจ้งไว้ตอนท้ายแล้วว่าเวลาเราใช้งาน หม้อน้ำ ไม่ใช่หม้อน้ำ เวลาเราใช้งานปั๊มน้ำเราก็มาเสียบในรูนี้นะครับ ในการต่อไฟเลี้ยงให้เขา การเชื่อมต่อ ยี่สิบสี่ pin ครับ ก็ยังมีมาให้มาตรฐานมุมฝั่งนี้เหมือนเดิม ต่อมาส่วนของ SATA ครับ ส่วนของ SATA ครับ ให้มาทั้งหมด แปด พอร์ตนะครับ แล้วก็จะมีส่วนของ SATA Express มาให้ด้วยนะครับ อยู่ตรงนี้ หนึ่ง ชุดข้างล่าง และ ฝั่งนี้นะ แปด จะมีส่วนเสริมด้านบนตรงนี้อีก สอง นะครับ บน sink ของ chipset นะฮะ อีก สอง ชุดก็รวมเป็น สิบ นะฮะ ตรงนี้ sink ของ chipset ครับ เป็นก้อนอลูมิเนียมเลยใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วก็มีโลโก้ ASRock Fatal1ty แล้วก็ตรงนี้ที่เห็นเป็นตัวเหมือนตัวเลขก็เป็น debug code นะครับ เหมือนเดิมของทาง ASRock เขาก็จะมีให้มาแทบจะทุกตัวในรุ่นใหญ่ ต่อมาอีกส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนที่น่าสนใจก็คือ Ultra เอ็ม ทู นะครับ มาแบบ Dual นะฮะ ก็จะมีส่วนสล็อตนี้ ฝั่งนี้แถบยาวๆเลย แล้วก็ส่วนสล็อตนี้นะครับ เราเอียงแล้วเราก็ดูต่อในส่วนของสล็อต พี ซี ไอ Express แบบ เอ็กซ์ สิบหก ให้มาทั้งหมด สาม ช่องด้วยกัน ตรงนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็มีตัว Steel อย่างที่เขาบอก เคลือบกันบิดแตกหักของสล็อตนั่นเอง แล้วก็มีแบบ เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ ให้มา สอง ชุดตรงนี้ และก็ตรงนี้นะครับ ต่อมาส่วนของด้านล่างครับ ก็จะมีในเรื่องของสวิตช์การใช้งานต่างๆนะครับ ทั้งสลับ BIOS นะครับ แล้วก็มีในส่วนของ BIOS มาให้ สอง เม็ดตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็เป็นในเรื่องของการเชื่อมต่อ front panel ด้านหน้าแบบปกตินั่นเอง ลืมให้ดูตรงนี้มีส่วนของพลาสติกครอบด้วยนะ เป็นเหมือน ไอ โอ Armor นะ ครอบอยู่ตรงนี้ สวยงามนะครับ เป็นพลาสติกนะครับ และส่วนสุดท้ายก่อนข้ามไปด้านหลัง นี่ครับ เป็นส่วนของ Creative Sound Blaster นะครับ ตัวนี้เป็น Sound จากทาง Creative เลย ซึ่งหลายๆคนก็รู้อยู่แล้วว่าชื่อนี้มันทำ Sound Card มานานแสนนานแล้ว และตอนนี้มาอยู่บนเมนบอร์ดนี่นะฮะ ก็แทบไม่ต้องต่อ sound card เพิ่มนะ ทีนี้เรามาดูด้านหลังครับ ด้านหลังครับ พอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ ก็จะมีในส่วนของนี่เลย พี เอส ทู ยังให้มาอยู่นะ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ พร้อมกับนี่ฮะ หัวการเชื่อมต่อเสาสัญญาณ Wi-Fi นั่นเอง แล้วก็มี ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ให้มา สี่ ช่องด้วยกันนะครับ แล้วก็มี สามจุดหนึ่ง Type A และ Type C เนาะ แล้วก็มี Dual LAN นะครับ สอง ช่องเหมือนเดิม แล้วก็มีส่วนของการเชื่อมต่อออกลำโพงนะครับ หูฟังต่างๆ ไมโครโฟน ในรูปแบบ เจ็ดจุดหนึ่ง Channel นั่นเอง โอเค โดยรวมการพรีวิวก็ประมาณนี้นะครับ หน้าตาของเขาก็มาแบบหล่อเหลาเอาการเลยทีเดียว พร้อมกับฟังก์ชันต่างๆที่น่าสนใจนะครับ มีทั้งเด่นๆเลยในเรื่องของภาคจ่ายไฟนะครับ ที่เขาเน้นของพรีเมียมมากๆ ทั้งการ overclock ต่างๆนะครับ รวมถึงการใช้งานเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีอายุการใช้งานที่ยืนยาวนะครับ แล้วก็หน้าตาเนี่ยมาแบบหล่อๆเหลาๆเลย หล่อๆเหลาๆ มันแปลกๆ มาแบบหล่อเหลา พอร์ตการเชื่อมต่อ SATA ตรงนี้ต้องบอกว่า ASRock ไม่เคยกัก ASRock เนี่ยให้มาแบบเต็มเต็มจริงๆ แล้วมาถึง สิบ พอร์ต ซึ่งส่วนตัวเนี่ยแอบแอบชอบนะ เพราะเป็นคนมีฮาร์ดดิสก์ในเครื่องเยอะพอสมควร แล้วก็ในเรื่องของสีสันก็ทำมาได้ดูดีนะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆ ครบครันเหมาะสำหรับเป็นรุ่นใหญ่นะครับของทาง ASRock นั่นเอง โอเค ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับกับ X เก้าเก้า Gaming ไอ เจ็ด นะครับ จากทาง ASRock ในซีรีส์ของ Fatal1ty นะครับ ก็ใครที่เป็นคอเกมเมอร์นะครับ แล้วก็เป็นสาวก ASRock ตรงนี้ก็ตอบโจทย์ในเรื่องของภาคเสียงได้ดีนะครับ เพราะเขาใช้ซาวของทาง Creative Sound Blaster Gaming สาม นั่นเอง โดยหลักๆแล้วเจาะกลุ่มคนทำงานได้ด้วยนะ เพราะว่าเขารองรับ ซี พี ยู ทาง Xeon ได้ด้วยนั่นเองนะฮะ โอเค ฝากไว้ด้วยครับ ตัวนี้สำหรับบทความนะครับ เพื่อนๆสามารถติดตามชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอมพีท ขีด ทีวี ดอท คอม นะครับ พร้อมกับฝากกดไลค์ที่ Facebook Fanpage ด้วยครับ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช คอมพีทโปรดักชั่น ครับ สำหรับวันนี้ผมและทีมงาน Complete ที วี ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ